สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงเช้าๆแบบนี้กันหน่อยสวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับเช้านี้ถือว่ามีข่าวด่วนเร็วจีลอยของอุสมานเดมเบเล่นะครับโอ้โหตอบตกลงที่จะไปเล่นให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงแล้วครับรอคุยกับบาร์เซโลนาลุล่วงณเวลานี้นะโอ้โห ถือว่าเป็นข่าวด่วนในยามเช้านี้เลยครับเมื่อลูกพี่ใหญ่อย่างฟราบิซิโอโรมาโน่ครับรายงานบอกว่าอุสมานเดมเบเล่ครับได้ตอบตกลงพร้อมย้ายไปร่วมทีมปารีสแซงต์แชร์แมงแล้วเราต้องบอกว่าแนวรุกทีมชาติฝรั่งเศสคนนี้ได้ตอบรับข้อเสนอจากทางเปแอสเชด้วยสัญญาระยะยาวห้าปีครับหลังเจรจากับเอเย่นต์ของนักเตะเป็นที่ลุล่วงเปแอสเชครับได้ส่งจดหมายอย่างเป็นทางการเพื่อแจ้งให้บาร์เซโลนารู้แล้วนะว่าพวกเขาพยายามอย่างเต็มที่เพื่อหวังปิดดีลเดมเบเล่ให้ได้นะครับดาวเตะวัยยี่สิบหกปีอย่างเดมเบเล่ครับย้ายจากบรูเซียดอร์ทมุนด์มาอยู่กับบาร์ซ่าในซัมเมอร์ปี สองพันสิบเจ็ด ปัจจุบันเขาเหลือสัญญากับบาร์ซ่าอีกแค่ปีเดียวนะเหลือเวลาอีกในถิ่นคัมป์นูเนี่ยอีกแค่ปีเดียวคาดว่าเปแอสเชครับจะใช้เงื่อนไขฉีกสัญญาเดมเบเล่ในเดือนนี้ซึ่งจะมีมูลค่าอยู่ที่ห้าสิบล้านยูโรพวกเขาพร้อมดำเนินการให้ไวสุดเท่าที่จะไวได้นะครับเพราะค่าฉีกสัญญาจะเพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งร้อยล้านยูโรทันทีเมื่อพ้นเดือนนี้ไปแล้ววันนี้ deadline แล้วนะครับสามสิบเอ็ดสิงหาคมต้องมาตามว่าจะปิดได้ไม่ได้ขออภัยครับสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับ มาตามดูว่าจะปิดได้ไม่ได้นะครับผมโอ้โห ยาวๆไปเลยครับอุสมานเดมเบเล่กับปารีสแซงต์แชร์แมงนะมาตามกันหน่อยว่าบาร์ซ่าจะปล่อยหรือไม่ปล่อย